We can.
We can. We just can't get up to Trail Ridge Road. But if you want to go up there and look at the views, now might be a good time to do it.
Yeah.
Go up there and then go back.
Yeah.
Okay.
Please.
Okay. If you want to see the park, I think now is our best chance to do it.
I want to see the park.
Okay. It's the other way from everything, and we're not in a hurry right now, so. It's fine.
That's why I think that car too
The truck, yeah, I agree.
turn around.
I saw that and then I was wondering. This thing's telling us to go the wrong way. Probably because there's another entrance over there all snowed up or something. Oh wow, they're going really <laughs> fast. Look, that one's up super high.
โอ้ Scary now. Oh, everything scary. อุ้ยสูงมาก
Oh, look at their outfits.
สว่างมาเห็นนี่เห็นจริงนี่
Office is up here.
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็จะพากันมาเล่นsnow tubing นะคะ จริงๆแล้วเราตั้งใจว่าจะมาเล่นวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าเราตื่นสาย วันนี้เราจะไปเล่นสกีกัน แต่ตื่นสายไม่ทันคลาสนะคะ ก็เลยเปลี่ยนแผน แล้วก็เราจะไปเล่นสกีวันพรุ่งนี้แทนนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์จะทำให้แบบคนมาเล่นไม่เยอะ ทุกอย่างมันก็คนจะน้อยลงมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เอาละค่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่น snow tubing กันนะคะ น่าสนุกมากทุกคนใหญ่แล้วก็แบบสูง ใครอยากเห็นรอชมเลยค่ะ มาเดินมาใกล้ๆกัน มาตรงนี้ อย่าไปไหน อ้วนทำอะไรแปลกสูง
Right there, okay?
ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปนะคะ มีสายพานทำให้เราเดินขึ้นไปไม่เหนื่อยนะคะ ตอนแรก สามีจะชวนไปเล่นแบบที่ฟรีนะคะ แต่เขาไม่มีที่ให้เดินขึ้นแบบนี้ <laughs> เหนื่อยตาย
You guys can go ahead.
You ready? Scoot, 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 scoot.
ลูกเก็บไปนี่ของแม่ เราจะเอาหน้ากันเหรอ
Three, two, one. Here we go.
ตอนนี้เราก็เล่นสนุกสนานเฮฮากันมากนะคะ ออกกำลังกายเกือบ2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็จะไปหาอาหารเที่ยงทานกันนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนคะวิกกี้พามาเดินออกกำลังกายนะคะ วิวสวยมากดูข้างหลัง สวยมากๆ นี่คือตอนเย็นประมาณ5 โมงกว่า จะ6 โมงแล้วนะคะ5 โมงครึ่งทุกคน เดี๋ยวสักพักจะออกไปทานข้าวเย็นนะคะสองพ่อลูกก็พักผ่อนกันอยู่เนาะหลังจากเล่นห่วงยางเหนื่อยกันมากๆนะคะ ก็วิกกี้ก็ง่วงเหมือนกันทุกคนเพราะเมื่อคืนนอนไม่หลับนะคะ มันผิดที่ยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เลยทำให้แบบว่า นอนไม่หลับ นอนพลิกไปพลิกมานะคะ วันนี้วิกกี้ก็เลย หลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จพอเรามาถึงที่พักนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็มาชมวิวเดินออกกำลังกายด้วยทุกคนสวยมากดูสิ พระอาทิตย์กำลังตก เดี๋ยวไปนั่งตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปนั่ง เนี่ย มีบันไดขึ้น ตรงนี้เขาปิดนะคะ อุ๊ย ไว้นี่ไว้นี่ ไว้นี่ วิกกี้นั่งตรงนี้ โอเค เดี๋ยวให้ดู ว้าว Amazing มากทุกคน ว้าว Look at that. ตอนนี้นะ หนาวแบบติดลบค่ะ มือวิกกี้เย็นหมดเลย เมื่อกี้ถอดถุงมือ ถ่ายวิดีโอ สวยมากทุกคน มุมจากตรงนี้ โอ้โห เสียดายนะที่แบบ สระว่ายน้ำอะไรไม่เปิดเนาะ อู้คุณผู้ชมสวยไหม สวยมาก เสียดายพ่อกับลูกเขา เหนื่อยกันไม่ได้เห็นภาพเลย ทุกคนข้างหน้านี่นะคะ ข้างหน้าเนี่ยนะคะ เป็นสระ เขาเรียกว่าอะไร แม่น้ำอะค่ะ เป็นทะเลสาบใหญ่มาก ตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าGreen Lake นะคะ Green Lake ก็คือชื่อมาจากแม่น้ำนี่เองนะคะ เนี่ยยาวไปถึงโน่นเลยนะ เนี่ยค่ะ กลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ คือตรงเนี้ยมันเหมาะกับการมา ตกปลาช่วง summer นะคะ เพราะฉะนั้นนะตรงนี้เขาก็ช่วง summer จะเป็นช่วงที่แบบ high season ของเขานะคะ ตอนนี้ low season เพราะเขาก็เลยเปิดไม่หมดนะคะ คนที่มาช่วง summer ก็จะมาตกปลามาล่าสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า summer ก็จะแพงมาก double ขึ้นไปอีกนะคะ ให้ทุกคนดูวิวสวยสวยโอ้ย my god สวยมาก
ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยกันทั้งวันนะคะ เล่น ห่วงยางนะคะ แล้วก็ไปกินอาหารเที่ยงนะคะ แดดก็แรงนะคะ อากาศก็หนาว ก็เลยแบบล้าแล้วก็เหนื่อยนะคะ ตอนนี้ก็ดื่มไป2แก้วนะคะ ก็มึนๆแล้วล่ะค่ะ ก็ <laughs> ง่วงนอนมาก ตอนนี้เราก็เหนื่อยสุดๆเลยนะคะ ไงก็ฝากจะลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจุ๊บๆ